ที่จังหวัดพิจิตรนี่ก็เป็นครั้งที่เจ็ดแล้วเมื่อวานที่ผ่านมานะครับที่วัดพฤกษวรรณนะครับที่บางไผ่อำเภอบางมูลนาก นายสิงหราชวงศ์เสงี่ยมครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ลงพื้นที่ไปกับโครงการที่ผมเรียนให้ทราบเป็นการรับฟังปัญหาด้วยเร่งแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนโดยโอกาสนี้ครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเองก็ร่วมรับฟังปัญหาพี่น้องประชาชนตำบลบางไผ่ที่ร้องขอให้จังหวัดแก้ไขปัญหาให้แก่พี่น้องประชาชนเช่นปัญหาตลิ่งแม่น้ำน่านทรุดตัวทำให้ทางหลวงท้องถิ่นพิจิตรนะครับถนนริมแม่น้ำน่านหมู่ที่ หนึ่งถึงเจ็ด ริมแม่น้ำน่านหมู่ที่สิบตำบลบางไผ่และถนนสายทางเข้าวัดวังน้ำเต้าทรุดตัว ทำให้พี่น้องประชาชนเกรงว่าจะเกิดอันตรายจึงร้องขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งลดอุบัติเหตุและก็อันตรายต่อพี่น้องประชาชนตำบลบางไผ่ซึ่งเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นนะครับก็ได้มาชี้แจงปัญหาตรงนี้ด้วย และมีการดำเนินงานในห่วงต่อไปนอกจากนี้มีกิจกรรมดีๆครับอย่างเช่น To be number one อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับการเมื่อมอบเงินสงเคราะห์
ค่ะ
ในการนี้เองก็มีการมอบเงินกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์ให้แก่เด็กนักเรียนจำนวน หนึ่งหมื่น บาทมีงานมีเงินปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับคนพิการผู้สูงอายุให้กับอำเภอบางมูลนาก สิบเก้า หลังด้วยกันนะครับมูลค่า เจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบ บาทมอบถุงยังชีพของเหล่ากาชาดให้กับเด็กนะครับพร้อมกันนี้ก็มีการออกหน่วยเช่นเดียวกันคือบริบทของหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขเหมือนกันหมดครับทุกจังหวัดก็เป็นการยกสารกลางไปหาพี่น้องประชาชนพร้อมกิจกรรมดีๆและรับฟังปัญหามาแก้ไข
ใช่แล้วค่ะ